ตู้เชื่อมตั้งใจตั้งไว้ตรงนี้เลยจ้า ห้าพันแน่ๆอย่างน้อยโอ้ย โอเค รีบไปดีกว่า ตู้เชื่อม
เฮ้ย นี่มันช่างที่ฉันจ้างมานี่ ฮะ ฉันติดกล้องวงจรปิดด้วยมือของฉันเอง แล้วฉันก็เช็คแล้วด้วยว่าคุณน่ะขโมยของของฉัน
ไม่จริงอ่ะ คุณใส่ร้ายผม
จับมันเลยค่ะคุณตำรวจ
ติดชนแน่เลย
ได้ครับ เฮ้ยมานี่เดี๋ยวนี้
ว่าจะไปดูไซต์งานสักหน่อยเฮ้ยต้องรีบไปทำธุระอีกที่นึงอีกแล้ว เดี๋ยวไปคุยกับช่างสักหน่อยก่อนดีกว่า
อ่ะโอเค อ่ะ พื้นตรงนี้ได้ระดับแล้วเดี๋ยวค่อยวางไว้เมตรอ่าโอเค ไว้เมตรอยู่นู่น ตัดใส่ลงไปเอ้านั่นเจ้าของบ้านที่จ้างเราเดินมานี่นะ สงสัยจะออกไปข้างนอกอีกแล้วล่ะสิท่า สวัสดีครับ
ค่ะ เออพี่ช่างคะเดี๋ยวพอดีว่าฉันน่ะจะออกไปทำธุระข้างนอกก่อน วันนี้เดี๋ยวจะเข้ากลับมาค่ำๆเดี๋ยวยังไงฝากพี่ช่างเก็บอุปกรณ์ก่อสร้างด้วยนะคะไอ้พวกเครื่องเชื่อมพวกอะไรต่างๆน่ะ
อ๋อ ได้ครับตอนนี้มันก็ประมาณสามโมงเกือบสี่โมงเย็นงั้นเดี๋ยวผมเลิกห้าโมงเย็นผมเก็บให้นะครับ
อืม โอเคค่ะ
อ่าได้ได้กลับมา
ยังไงรบกวนฝากด้วยนะ
กลับมาช่วงค่ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะประมาณค่ำ
โอเคได้ได้ได้ไปเลยครับเดี๋ยวผมทำงานก่อนครับ
ๆโอเคค่ะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
อ่า โอเค เจ้าของบ้านธุระเยอะอย่างนี้ สี่โมงสิบนาทีก็เลิกได้แล้ว อ่ะนั่นขับรถไปแล้ว ไม่ต้องรอให้ถึงสี่โมงอ่ะเลิกเลยดีกว่า ช่วยไม่ได้อยากไม่อยู่คุมงานเองนี่นา อ๋อ ไอ้พวกเสียมเสริมอะไรพวกนี้ไว้ตรงนี้แหละ ของถูกๆไม่มีใครเอาอ่ะ พวกถุงมือช่างพวกนี้แหละที่ต้องเก็บ อืม อ่ะตั้งไอ้พวกนี้ไว้ก่อน โอ้ย ยังมีเครื่องตัดเหล็กอีก อืม โอ้ย ตั้งตรงนี้ดีกว่า อ่า อ่า โอ้ นี่มันเครื่องตัดไม้กับเครื่องตัดเหล็กนี่นะ ร้านเราก็ขาดอยู่ด้วย ถ้าไปซื้อเองนี่เกือบหมื่นนะเนี่ย ไปก่อนดีกว่า
เอ้า เอ้ายังไม่ห้าโมงเย็นเลย ช่างกลับแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยเราก็ดันลืมของซะได้ อืม โอเค เก็บเครื่องมือไว้ให้ไม่เรียบร้อยแต่ก็โอเคแหละ ว่าแต่ โอ้ยของอยู่ไหนเนี่ย
บอกว่าจะมาค่ำๆ คิดถูกแล้วที่เราไม่เอาเครื่องมือช่างไปขายก่อนเพราะถ้าเขามาเช็คแล้วเราเอาไปเลยเนี่ยมันโดนจับได้ง่ายมาทำงานที่นี่อยู่สี่ห้าวันละรู้ว่าที่นี่ไม่มีกล้องวงจรปิด อ่ะ ออกไปแล้ว ประตูแค่เนี้ยงัดง่ายจะตาย อ่าตรงนี้แหละ เลยทำอลูมิเนียมมาก่อน อ่าโอเค เอาอันไหนไปดีเนี่ย อันนี้ น่าจะยกง่าย ตัวนี้น่าจะได้สามสี่พันอยู่ โอเค เอาไปก่อนเพราะว่าเครื่องมือช่างอันนี้ ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำงานจะได้ไม่ต้องเป็นที่สงสัย เช้าแล้วมาทำงานเนียนๆอ่ะคุณครับอยู่ไหมครับผมจะมาเอาเครื่องมือช่างไปทำงานนะครับ
อ๋อเข้าไปหยิบได้เลยค่ะ
โอเคหยิบไปเลยนะครับ ตัดไปเดี๋ยวนี้ เอ๊ เครื่องตัดไม้หายไปไหนเนี่ยครับคุณครับเอ่อคุณเอาเครื่องตัดไม้ไปไหนบ้างไหมครับวันนี้ผมต้องใช้งานอันนี้ครับ
ของหายเหรอคะ
แล้วเมื่อวานคุณได้เช็คไหมครับผมเก็บมาแล้วนะครับ
ฉันก็เช็คแล้วนะคะ ของก็อยู่ครบทุกอย่างนี่
อืมผมเก็บมาแล้วแสดงว่าบ้านคุณมีขโมยแน่เลยครับผมต้องใช้วันนี้วานคุณซื้อตัวใหม่มาให้ด้วยนะครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
งั้นผมไปทำงานก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
ใครมาขโมยไปอีก
อยู่มาตั้งนานไม่เห็นจะมีขโมยเลย อะไรเนี่ยหายไปได้ยังไง สงสัยคงต้องพึ่งกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย ไปซื้อของดีกว่า อืมติดตรงนี้แหละ มันมองไม่ค่อยเห็นหรอกมั้งดูจากข้างนอก โอเค คราวนี้จะได้รู้กันสักทีว่าใครคือขโมยกันแน่
เกือบหกโมงเย็นเหมือนเดิมให้เจ้าของบ้านเขาเช็คอุปกรณ์ช่างไปก่อนออกไปแล้วก็ถึงเวลาทำมาหากินอย่างเรา <laughs> งัดไม่ยากหรอกบ้านหลังเนี้ย ตู้เชื่อมตั้งใจตั้งไว้ตรงนี้เลยจ้า ห้าพันแน่ๆอย่างน้อยโอ้ยเอ้ยโอเค รีบไปดีกว่า ตู้เชื่อม
อ้าว ทำไมประตูแง้มอยู่อย่างนี้อ่ะ ก่อนไปเราก็ล็อกประตูแล้วนี่ เฮ้ย ตู้เชื่อมหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย คิดไว้แล้วเชียวว่าเจ้าขโมยมันต้องกลับมาอีกแน่ๆ แบบเนี้ยต้องดูกล้องวงจรปิดสักหน่อยแหละ ใครมันมาขโมยของบ้านฉันเนี่ย เฮ้ย
เชื่อมตั้งใจตั้งไว้ตรงนี้เลยจ้า ห้าพันแน่ๆอย่างน้อยเอ้ยเอ้ย โอเค รีบไปดีกว่า
นี่มัน นี่มันช่างที่ฉันจ้างมานี่ ฮะ นี่เขาขโมยจริงเหรอเนี่ย โห ไม่น่าเชื่อเลยอะ แบบเนี้ย เห็นทีจะต้องแจ้งความให้มันจับซะและ หลักฐานคาตาขนาดเนี้ย
เท่ากันหรือยังล่ะเนี่ย ช่วงเนี้ยอยู่ดีกินดีไม่ต้องไปหยิบยืมเงินใคร อ่า เอา สวัสดีครับคุณตำรวจ มาทำอะไรครับเนี่ย
ขอเชิญตัวคุณไปโรงพักด้วยครับ
เฮ้ย มาชงมาเชิญอะไรผมทำงานอยู่ไม่ว่างไปอ่ะ โอ
ไม่ได้ครับเรามีหลักฐานว่าคุณขโมยเครื่องมือช่างของเจ้าของบ้านหลังนี้ไปครับ
้ ยกล่าวหากันลอยๆไม่ได้นะคุณตำรวจไม่เชื่อไปถามเจ้าของบ้านเขาดูสิเขามาเช็คทุกวันผมให้เขามาเช็คทุกวันผมเก็บของแล้วผมล็อกประตูได้อย่างดีเขาก็มาล็อกประตูเองนี่
ไม่ได้ครับ
นี่คุณช่าง คุณน่ะไปกับคุณตำรวจเขาอะถูกแล้ว
ไปทำไมคุณก็เช็คของอยู่เองนี่คุณอย่ามาใส่ร้ายผมผมฟ้องกลับนะ
คุณคงไม่รู้สินะว่าเมื่อวานน่ะฉันติดกล้องวงจรปิดด้วยมือของฉันเองแล้วฉันก็เช็คแล้วด้วยว่าคุณน่ะขโมยของของฉัน
ไม่จริงอ่ะ คุณใส่ร้ายผม เอ้ยเอ้ยผมไม่ไปผมไม่ไปโรงพักนะครับคุณตำรวจ
จับมันเลยค่ะคุณตำรวจจับ
ชนแน่เลย
ได้ครับ
มันเลยค่ะ
แน่เลย
เฮ้ยมานี่เดี๋ยวนี
ไม่ไป้ ไม่ไป นี่คงเป็นบทเรียนที่เราไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพนี่แหละนะที่เขาเรียกว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
จับมันเลยค่ะคุณตำรวจ
ไม่ไป ไม่ไป